สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้ตอนเย็นๆนะคะ มาดูน้องใบบุญนะคะทำอะไรอยู่คะตอนนี้ เนี่ยมาเอาอาหารให้น้อง เอ่อแม่เหมยนะคะ มันแก้วนะคะ เป็นมันแก้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาจะหกโมงเย็นแล้วนะคะ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเวลาตอนเย็นนะคะ พบกับน้องใบบุญกันนะคะ ใบบุญจ๋า น้องใบบุญ ใบบุญจ๋า เรียกไม่ได้ยินเลยนะคะ ไม่สนใจเราเลยนะคะ แสดงว่ามีของเล่นนะคะ วันนี้พ่อกี้ก็ให้เล่นฟุตบอลนะคะ บอลนะคะ วันนี้นะคะ สงสัยจะได้ออกกำลังกายเยอะนะคะ วันนี้ ใบบุญจ๋า น้องใบบุญ โอ้โห ไม่สนใจเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ อืม อ๋อ เดี๋ยวแม่เหมยกินนะคะเนี่ย
เอ้เขาไปเอาหน่อย เอาจานแม่นะ
จ้า ใบบุญ ใบบุญไม่สนใจแม่เหมยกินเลยนะคะ <laughs> เนี่ยแหมแม่เหมยกินจะหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กินมันแก้วนะคะ จะได้มีน้ำนมเยอะๆนะคะ ใบบุญไม่ยอมออกมาเล่นเลยนะคะ ใส่พ่อกี้ให้เล่นบอลเหนื่อยนะคะ ใบบุญ นี่นี่ เนี่ยเป็นความซนของใบบุญนะคะ แม่เหมยกินอย่างเดียวนะคะไม่สนใจเลยนะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใบบุญใบบุญ ไหนอะทำอะไรอยู่เนี่ย รังแกแม่นะคะ มาไหนไหน ใบบุญ หยอกแม่เหมยนะคะ จ๊ะเอ จ๊ะเอ โอ้โหเห็นแล้วนะคะเห็นตะกร้าแล้วนะ โอ้โหความเลยนะคะความเลยนะคะแตกแล้วตาออก เอาออกแล้วแล้วหักแล้วเนี่ย โอ้หักเรียบร้อยนะคะตะกร้าเห็นแล้วโอ้โหวิ่งแล้ว โอ้เทของแม่เหมยหมดเลยนะคะ ตะกี้เลย
เอาเลยอ่ะ
เต้น มานี่แล้วมานี่แล้ว เอาออกไม่ทันเลยนะคะตะกร้าแตก หักเลยนะคะตะกร้า จ้าเอ๋สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ไหนแล้วลูกแล้ว
นี่มานี่เนี่ย
เหมยไปทางโน้น ได้เล่นตะกร้า นู่นนู่นจับแล้วค่ะจับแล้ว
จ่าบืนละบอ
อยากกินแล้ว
เอา เอา
เอาให้ได้อะ
จับให้ได้เอา จับให้ได้ เอา เอาเอา เอา
เขากินยังไงเนี่ย
เอา เอา
ทำไมกินยากกินเย็นแท้เนี่ย
กันมารุม
มาดูน้องใบบุญจะจับขึ้นได้ไหมคะเนี่ยจับมันแก้วนะคะสงสัยอยากกินเหมือนแม่เหมยนะคะ โอ้โห เอาสู้ ถ้าเป็นเด็กน้อยก็จะร้องไห้แล้ว <laughs> จับไม่ได้ คุณแม่เห็นเราแย่งยัง โอ้แม่หมวยเห็นแล้วโอ้ไม่เอาละไม่กินก็ได้โกรธแล้ว เนี่ยค่ะ น้องใบบุญ ใส่ตะกร้า เล่นตะกร้า
อืม เป็นรูปเปราะเลย
หักแล้วไปแล้วไปแล้ว เนี่ยโซนความโซนของเขานะคะของน้องเขา <laughs> ดู <laughs> มุดแม่ไป ไอ้บอบบิ๊กเลยนี่ แกอย่างเดียว <laughs> กระเจ เนี่ยค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไปแล้วนะคะ ฝาก เอ ซี ทุกท่านนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องใบบุญด้วยนะคะทั้งช่องพลายหม่ำก็พลายหม่ำ Channel นะคะแล้วก็พลายขุนช้างสะพานบุญนะคะ เนี่ยค่ะเป็นกำลังใจให้น้องใบบุญนะคะ <laughs> แม่เขาห่วง <laughs> จะเอ วันนี้เรามาถ่ายให้ดูแค่น้องใบบุญนะคะเพราะว่าเวลาค่ำแล้วนะคะ นี่ตอนตอนเย็นๆนะคะ หกโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังจะไปหาพ่อขุนช้างนะคะเพราะว่าตกมันอยู่ไม่อยากรบกวนเยอะนะคะ นะคะ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตาครอบครัวน้องใบบุญนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ